ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດເຜິ້ງ. ໂອ້ ແມ່ແສງດາວໝານເຫັດເຜິ້ງແລ້ວບັດນີ້.
ເຫັດເຜິ້ງຫວານນີ້
ເຫັດເຜິ້ງຫວານ. ແມ່ນເຫັດອັນນີ້ ອັນນີ້ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອັນນີ້.
ບໍ່.
ນີ້ນະ ໂອ້ ເປັນດອກນ້ອຍຕົວນີ້ ເຍີນ້ອງ ເຍີນ້ອງ.
ຂອດເອົາ
ກິບມືອາຊີບ ກິບໄດ້ພຸ້ນ ຄືເອົາໄປໂບງນີ້ ຄັນເອົາໄປເຮັດໄດ້. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕາມຮັບຊົມ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ຢູ່ຕ່າງປະເທດໃນປະເທດນະ ກໍສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວແປງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນັ້ນອອກມາຫາເຫັດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສອງຄົນອີກແລ້ວ ມາກັບແມ່ແສງດາວອີກແລ້ວ. ພຸ້ນ ແມ່ແສງດາວເພິ່ນເຮົາໄປຫາອີກແລ້ວພຸ້ນ ມາຫາເຫັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນັ້ນ ເນື່ອງຈາກຝົນຕົກສອງສາມມື້ ເຫັດອອກ ມາຫາໄດ້ເຫັດເຜິ້ງເອົານະ ແຕ່ເຂົາຊາເຂົາລືວ່າມີຄົນໄດ້ເຫັດຕາໂປກຢູ່ເຂົາເວົ້າ ແລ້ວກໍເຫັດດິນນຳ ເຫັດຂົມນຳ ມີຫຼາຍເຫັດຢູ່. ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປຫາຕາມໂຄກຕາມເຜີນີ້ ຫາເລາະເບິ່ງ ມັນຊິໄດ້ເຫັດເຜິ້ງເອົານັ້ນນະ. ກຳລັງຍ່າງຕາມໂຄກ ເຮົາກຳລັງຊິເຮົາກ່ອນ ເຮົາຫາກ່ອນ. ໂອ້ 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 ໜາມ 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 ໂອ້ ໜາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜາມ. ເບິ່ງແມ່ແສງດາວເພິ່ນ ເຫັນຈັກດອກລະ? ຮະ ທ່ານເຫັນຢູ່ບໍ່? ມັນພາຍກະຍັງມາໄດ້ເອີຍ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງກະຍັງເພິ່ນທັນໄດ້ ທັນມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາຫາເຫັດ
ຫາເຫັດ ຫາໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍໆເດີ.
<laughs> ໄດ້ເຫັດຫຍັງກໍຊິເອົານຳ.
ໂອ້ໂຫ ເຮົາໄປພຸ້ນລະ. ໂອ້
ປາແລ້ວເມືອເຫັດເຜິ້ງ
ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜິ້ງພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດເຜິ້ງ. ໂອ້ ແມ່ແສງດາວໝານເຫັດເຜິ້ງແລ້ວບັດນີ້.
ເຫັດເຜິ້ງຫວານນີ້
ເຫັດເຜິ້ງຫວານ. ແມ່ນເຫັດອັນນີ້ ອັນນີ້ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອັນນີ້.
ບໍ່.
ເອີ ຢູ່ຕາມນີ້ເຫັດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມຈຸ່ມຢູ່ໂຄກ.
จุ่มๆ พี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮ็ด
เออ ดอกจูมพี่น้องเอ้ยนั่นนี่
นี่สีแซ่บ นี่
ข้อยเชื่อว่าเห็ดเบื่อตาย ข้อยบ่เคยกิน
บอกไป อย่าหา อย่าหา
คิวมันแข็งเด้ เดี๋ยวแม่เชียงดาวเห็นแล้วพี่น้อง แม่เชียงดาวเห็นแล้ว เออ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
อันนี้เห็ดเป็นหยัง
เห็ดหวาย จูมพี่น้อง กำลังออกก็มี เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้ง สา
เที่ยวเหรอ พูดอ่ะ ได้หรอวะน่ะ เคลียร์หา เคลียร์หาเห็ด มื้ออื่นหวานน่ะ นี่จุ่มสินะ ไปตะกินนี่
ควายนี่พี่น้อง ควายเตะพี่น้อง เสียดายเด้นั่น ดอกเยิบดีนั่นนี่ เตะดอกนี้ โอ้
พี่ โอ้ โอ้ ก็เหยียบ โอ้ คือบักหลายนี่
เจ้าเหยียบนี่ยัง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง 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 อ๋อ ในนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ได้ ดอกใหญ่ทั้งหมดนั่นนี่ เขาทิ่มมันบ่เนี่ย หรือควายเหยียบบ่ ควายเหยียบหรือเขาทิ่มบ่วะ มันเห็ดหวาย เห็ดหวายมันจะขมเอาไหม เห็ดหวายใส่บ่ อันนี้กระจุมงามพุ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย เด้ เห็ดหวายกินเป็น แต่มันจะขมหน่อยนึงนะ เห็ดหวายก็เอาพี่น้องเอ้ย แกงลมเดียว โอ้ย
เราเฮ็ดเผิงชั่วโมงนึง
หึ
เราเฮ็ดเผิงชั่วโมงนึงเนาะ
ยังละเจอ เอาไปใส่ เอ้า
หาแถวนี้ก่อน นี่พอจะหา
โอ้ เห็ดหวายหลายเลย มีแต่เห็ดหวายพี่น้องเอ้ย แยกไว้ เดี๋ยวพี่น้อง แม่แสงดาวไปเห็นอีกแล้ว สองดอกนั่น งามเลย พี่น้องเอ้ย แม่แสงดาวเอิ้น แม่แสงดาวเห็นเห็ด เพิ่นฮ้องเพลงพร้อม มันดื้อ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 พร้อม จักเห็ดเพิ่นเห็นเบิ่งก่อน เพิ่นเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะบ่ เห็ดเผาะ
อยู่นั่นสิ
เห็ดเผาะไว้นะแม่ลูกหิน
ใช่ลูกหิน
หินนี่สิ เนาะ นี่ติดเผาะนะ ใช่ จะได้ดอกละ
สอง
สองดอก
ลงสั่นอะ นี่ป่ากินกัน
เนี่ย เพิ่นสินำมานี่ก็
อยู่สั่นเนี่ย
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะซะ มีสองลูก สองลูกนั่น เผาะสองลูก
นี่
เออ อยู่ในนั้นเห็ดเผาะเนาะ
เออ อยู่สิ นี่ไอ้
นี่ มีอีกนะ ดอกหนึ่งนะ จุดตีนมันนะ เออ มึงนั่นแหละ นี่มึงเงาไหมนะ ก็เห็นมีปัญหาด้วยนะ
เอาเลย
แล้วได้ลูกหัน เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ได้สามสี่ลูก
อยู่สิเลยเห็ดเผาะนะ
เผาะ เห็ดเผาะน้อง เออ นี่ เห็ดเผาะหยังก็ เผาะหนังบ่
นี่ ค่อยเคี่ยวแถวนี้ มันสิฟูเองเนาะอ้าย มันฟูเฮาก็เคี่ยว นี่
โอ้ ได้จักสองถ้วยนี่ก็เหลือเฟือละมื้อแล้ว เห็นแล้ว
เห็นบ่
ดอกหนึ่ง เพาะตัวนี้น้อยเด้ เอ้ย พอหนังเลยพี่น้องเอ้ย นั่น
มันออกสั่นอ่ะ
พอหนัง เอาเลย เอาเลย เขตประเทศ เฮ็ด เฮ็ดวิทย์ละ น้อยดี
สั่นเนี่ย เอาใส่ นี่ดิ นี่ สี่ นี่ เข้าของสิเนาะ
ไป บัดนี้เฮามาให้แม่น้องกิฟนี่ ให้น้องกิฟพี่น้องเอ้ย พอดีหาเห็ดเผาะมื้อนี้ละ ให้น้องกิฟบ่เห็ดเผาะ นี่ก็อ้อนะ มื้อนี้มีสมาชิกเพิ่มอีกสองคน สองน้อง ไป ไป นำพา นำพา นำพากิฟเต้าจักนะ เจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นนะนำพาล่ะ อยู่บ่เลย สบายดีแล้วบ่ป้าลุงนะ สบายดีไหม มื้อนี้ไปหาเห็ดเนาะ น้องกิฟนำพาได้นี่ กับบ่าวตา บ่าวตาไปนำนี่ สบายดีเด้อตา
สบายดี
นี่ ไปหาเห็ดเนาะ เชื่อแท้เลย เฮ้ย เฮาลบยุ่งครบเลยกิฟ ยุ่งครบบ่กิฟ
จังมือนะ ชี้มานี่
ชี้มานี่ล่ะ เห็นแล้ว เห็นดอกหนึ่งเลย เห็นดอกหนึ่งเลย เห็นแล้ว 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 นี่ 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 แถวนี้ แถวนี้ นี่ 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 เห็ดอันนั้นน่ะ ตีกิฟ เห็ดอันนั้นน่ะบ่ นี่ นี่ ดอกนี้ นี่ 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 อยู่กุ้งไม้นั่น เอ้ย สองดอกเลย สองดอกเลย
เอาบ่งบุญ เอาบ่ง
อ๋อ อยู่ตรงซ้าย
โอ้ ค่อยหมานเลย ค่อยหมานเลย แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
อ๋อ อยู่สิ
<laughs>
เอาพี่ไอ้ฟัดนะ
นี่นี่ กิบกิบเฮ็ดกิบ
เออสองดอกสองดอกนั่นนี่กิ๊บกิ๊บพี่สองดอกนี่
นี่
โอ้ ควัดเอาควัดเอา
สองดอกสองดอกอยู่แถวนี้น้องดอกเยอะบ่
ใหญ่
เยอะไปได้ กิบศูนย์กิบ
เออพออยู่สิ
กิบกูตาบินเลยสองดอกกูดอกเยอะได้ เยอะน้องเยอะน้อง
ควัดเอา
กิบมืออาชีพกิบได้คุณ กิบเอาไปโบงนี่ขัดเอาไปเล็กได้ แม่เชียงดาวบ่มานแม่เชียงดาวบ่แพ้น้องกิบบ่ตาบซ้ำน้องเอ้ย
ตัวไม่กระเตะ
เห็นละ
สองดอกสองดอก
สองดอกอีกละ
สองดอกสองดอก
โอ้โหสองดอกอีกแล้วพี่น้อง
นี่นี่
โอ้โหโอ้ตุ๊
เก็บเก็บ
ดอกยือน้อง
นี่นี่
ดอกยือน้อง โอ้โอ้ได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 ้เอาไม่บ่งกิ๊บก็เลยที่ดู
กิ๊บมันจิ๋วนะ นี่ดิเห็ดพอนี่เห็นบ่
โอ้
โอ้ฝรั่ง
ได้การได้การได้การ
ฝรั่งฝรั่ง
พ่อเรากับยานเลย พ่อแบบเริ่มเลย อย่างยาน
น้อยไม่เชื่อ
ไปหานี่นี่นี่ เห็นละเห็นละเห็นแล้วดอกนึงมานี่
น้องหนึ่ง
นี่ดอกนึง คัดเอากิ๊บ
โอ้ยโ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 ย โอ้กิบก็ได้อีกละเอาตับเอา โอ้นี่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 
เห็นละ นี่นี่นี่
นี่ละ โอ้
เอาไม่กิ๊บนี่
เป็นดอกน้อยตัวนี้น้อย
นี่นะ
ไงวะ
เออนี่บ่น้อย น่าผู้สองดอกนะสองดอกนะน่าสองดอกนะ
โอ้นี่นี่
อ่ะใส่ตะกร้าเนี่ย ใส่กระตั้ง
เอาหมดแล้ว ชักแล้ว
นี่ ตัวนี้เต็กนกยื้อ โอ้ ตุกปืดแล้วอะไรที่ไหน อยู่ในภูไม้
หลายขนาด
ทำนี้แต่หึงจักมาหาเถิงเพ้อ
โอ้โหเนาะ
หลายจะมี
หาทางไก่ นี่ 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 เต็กสามดอก
สี่ดอก
น้องกิฟบ่าวตาเห็นสี่ดอกพร้อมเดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้ ปาดโต โอ้
ขนาด ไป เข้ามาหาเนี่ยพี่ทำกับพี่กิฟ
หาเช้า
เป็นหนึ่งหกคน
หาเช้าเลยนะ ย่างเรื่อยๆ ไปครบ ยุงขนาดซึ่งนะครบ สิเห็น สิเห็น ตามมาเร็ว ตามไป
นี่ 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 สองดอก ดอกน้อยกับดอกใหญ่
ด
อกน้อยกับดอกใหญ่
นี่น่ะ ตีนเจ้านี่อีกดอกหนึ่งหั่นน่ะ
นี่พี่ พี่ พี่
อ่ะ พุ้นอีก โอ้ หลาย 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 หลาย
นี่อีก ดอกใหญ่กับดอกน้อย
นี่ก็ดอกน้อย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก ให้น้องกิ๊กก็ว่าตามเฮาเทกละ ไป เทกก่อน เทกก่อน ไปหาจังนั้นก็มืดละ กำลังหาได้อยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกก่อน กำลังโมน น้องกิ๊บก็ไปเยอะเฮาเทกบ่เลยเลย หาไปพี่น้องเอ้ย หาไปหามาฝนตกพี่น้องเอ้ย กำลังมัน น้องกิ๊กก็ว่าตากำลังโมน ฝนตกละ เฮาเถงละ สองไอ้น้องผู้ เฮาละ เอาว่าตาพายกินเฮาเถงละ พาน้องกิ๊บเฮาเถงละ เห็ดเผาะอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ ว่าตาตาดีได้เห็นเอาเห็นเอานี่กับน้องกิ๊บนี่ ฮะ มา ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ พวกสองคนเป็นหากึบอยู่พวก แม่น้องแสงดาวก็มาตามหาอยู่ ตัวน้องกิ๊บก็ขึ้นมาละ แต่ขึ้นมาละ น้องกิ๊บจะลงน้ำ จะลงฝนแม่เพิ่น อ่ะ ถ้าเบิ่งเขามา สองคนเขามาสิได้หลาย บ่รู้จะสิได้มื้อเพิ่นเดินนี่นะ แซ่บบ่กิ๊บ แซ่บ มาพี่น้อง พาเดี๋ยวมื้อก่อนออกมาละ ฝนตกกินนี่พี่น้องเอ้ย มีตาย วันนี้ฝนเอิ้นแล้ว เมือก่อน วันนี้แม่ชนะว่าสิแกงเห็ดเผาะชื่อหน่อไม้ เพิ่นอยากกินแกงเห็ดเผาะชื่อหน่อไม้ ชื่อผักคะ เพิ่นกินผักคะได้แล้ว เมือเอาหน่อไม้อยู่หน้าผายก่อนมื้อนี้นะ ค่อยแกงเห็ดอีก แกงหน่อไม้อีก สองอย่าง พี่น้องลงมา มาฮอดผาย ก็ลงไปเอาหน่อไม้ก่อน ไปสับเอาก่อน มีหายากดอกหน่อไม้ มันมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ หน้านี้พอไถฮุดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดำนาทุ่งแล้ว นี่ลงมาไถฮุดหน้านี้แล้วนี่ กากะตกเงาะแล้วบ่เลย ตกกาหมดนะ หน่อไม้เนี่ยตั้งโอโจะโล เฮ้ย เพราะว่ายามนี้หน่อไม้หลายแล้ว ต้องหายากนั่น ตั้งโอโจะอยู่แล้วนี่ เอาดูงามๆเลยมาแกงมัน เอาก่อน ดูงามเลยพี่น้องเอ้ย พอพี่น้องเอ้ย เอาสี่หน่อนี่พอละ แม่ชนะเพิ่นสิแกงนะ ส่วนข้อยสิแกงเห็ด ไป ขึ้นก่อน แม่งดาวหาจะนั่งถึงบุ พอเดี๋ยวอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาเฮิรนละ ค่อยเบิ่งกัน ค่อยเบิ่งหน่อไม้ก่อนกับเห็ด เพราะว่าข้อยสิปั๊มน้ำ พี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิแกงเห็ด แล้วมันสายแล้วข้อยสิไปหาเห็ดขมต่อบัดนี้นะ อันนี้ แม่ดาวแกงหน่อไม้ผ่านบางๆ แซ่บอยู่ดอกกินมื้อนี้ มันสายแล้ว เทกว่าแล้ว แกงยอดโบกกับเสื้อผ้านั่นนี่ เศษเพาะมื้อนี้นะ พี่น้อง เบิ่งเห็ดนำเดียว เห็ดหวายอันนี้ พอสิล้างเห็ดไว้พี่น้องเอ้ย ล้างแล้ว
เห็ดนี่บ่ต้องล้างแล้ว บ่ต้องล้างแล้ว
บ่ล้างบ่
มาแต่ล้างบาดเดียว
แม่ธิดาว่าไปล้างไว้ ถ้าล้างบาดเดียวแม่ธิดาว่า นั่นเห็ดเผาะก็ได้ส่ำนี้ ได้หลายเติบนะ สิซื้อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ธิดา สาวสิล้าง ต้มไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซอยเดียวนะ จะได้กินไว เพราะว่าการโดนสิไปเฮ็ดขมแม่น้องแตนทาอยู่ สิมาให้กงกับแม่น้องแตนนะ ต้นไม้ แม่ธิดาล้างให้เปาะ ล้างมันนี่ล้าง ก็ง่ายก็ได้ช่าง
ไม่
นี่ล้างเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ได้พอแกง
ไปหน่อยนึง
น้องกิ๊บพาไปหา น้องกิ๊บก็ว่าตาบ ที่แถวนั้นแถวไห้น้องกิ๊บเด้ เจ้าถิ่นเด้ น้องกิ๊บรู้จักนะ โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ ควันผมควายพี่น้องเอ้ย น่าจะพอเย็นน้ำละ ปาดโตโตโต พอเย็นอะไรน้องเอ้ย พอเย็นน้ำก่อน โอ้ รอดบ่นี่ รอดบ่ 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 รอด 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 ไม้หักนี่บ่ได้กินได้นี่ โอ้ รอด ซ้อนสองพี่น้องเอ้ย ซ้อนสอง เย็นน้ำก่อน โอ้ ไม่ใช่เราเฮ็ดไปได้แซ่บเด้ เราเฮ็ดผ่านบางๆ เราเฮ็ดนะ เออ เอาตะแกรงมาซื้อก่อน นี่ แซ่บพี่น้อง ผ่านบางๆ เลย โอ้ การของเรานะ เราเฮ็ดสูตรนี้พี่น้องเอ้ย เราปรุงที่เดียวได้ เราเฮ็ดได้ บิดได้ได้พี่น้องเอ้ย ได้นะ แซ่บลำ ลำไปก็แซ่บนะครับ ประเด็น โอเค ปรุงเรียบร้อยพอดีแล้วเนาะ นี่ก็ผักเห็ดเผาะที่เด็ดเพิ่น อันนี้ก็ผักคาก็ยังโบกที่เด็ดอีก สิเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เราสิเฮ็ดเลย เลย ซื้อแล้ว มาซื้อเผาะ โอ้ งามเลย หาก่อน โอ้ย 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 โอ้ ปึ๊บ มาตลาดน้องเว้ย น้องขี้ยายังก็อีเมะน้องขี้ดางให้กินนี่น้ำตาเป๊ะโยเอ้ยขี้ให้ว่ะ น้ำตาพานน้ำพานตายนะพานคุณตานี่น้ำตาพานอยู่นี่ขี้ให้เวลาเวลาขี้ให้บ่ อีเมะอูมาขี้ให้โน่ มา มาอูมบัดหนึงมา อยู่บ่
จะเอา ผักลงแล้วมัน ชู ปิดฝาไว้เลย มันก็เดือดกันเลยนะ สิโป่งได้ไหม
ปลาพี่น้องแซ่บเลย แกงเห็ดเผาะ ซื้อหน่อไม้ซื้อผักคะแม่เสียงดาวสู้ดิป้าตัวสุดเย็กเลยพี่น้องเว้ย ตักก่อน ปลาตัวหอมดี เป็นเมนูที่พิเศษนั่นนี่นะ หน่อไม้ก็ตอน
ถ้วยน้อยไปบ่
ตอน12 นิ้วนี่มันใหญ่
ถ้วยน้อยไปบ่ หนาไม่ติด
ปลาตัว ความแซ่บ ความหอมความนัว โอ้ มาพี่น้องมา กินสี่คนมาปองก็อิ่มละ เป็นไดแซ่บบ่ ฝีมือเฮ็ดเองแซ่บเองมันนี่ อีเบะกินอิ่มได้แล้วอีเบะกะ กินจ้ำแกงเก้าอิ่มละมันสายแล้ว โอ้น้องเสียงดาวก็ จับกล้องก็ดาวก็ดาวพี่น้องเอ้ย ฮั่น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 ดื้อขนาดโลก กินข้าวอยู่บ่คอยมันนี่
ถูกปะนะฮะ
เยอะนำมาล่ะ ตัวน้อยนึง
ได้ดีได้ดีนะ
จะหมดบ่
ได้ดีก็เฮ็ดด้วย
ตัง
จัง ไปแล้วบ่ได้ไปแล้ว ใส่เกลือได้
ตามคันเฮ็ดแห้งไว้นะ แซ่บไป
ที่บ้านคือ ไปบ้าน
ยังก็
นี่คือทาง
อย่าลุกอย่าลุกไป เฮ้ยขอหยุดดูขี้โยกไป ฮะ ไม่ขอหยุดกระดอง บอก เอ้ยขอหยุดกระโดด
ข้าวจำจำเก่ง
ตันเลยตักไว้อ่ะ
เยอะ ทำมือนะ
ต้นผู้เดียวตัก โอ้ยยาเลยไม่โดด มาเดียวมันสียา กระดำ
ดื้อนะโหลดโอ้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวยาละแกงไม้ซื้อเปาะ หวานหวานเอาแอกละ บ่แปลงขอโมกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่ตามชมที่ต้นจนจบนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่ฝากและพี่น้องนะ กลับไปก็ สวัสดี